พี่ขอดูจดหมาย
ผมปรึกษาทนายเรียบร้อยแล้ว ทุกอย่างถูกต้องและมีผลตามกฎหมาย ผมแค่จะมาบอกพี่ ให้พี่ทำใจ หุ้นทั้งหมดของเก่งที่มี จะต้องเป็นของเหมือนแพร
พี่ขอดูจดหมาย
ผมไม่ได้ทำสำเนาไว้ครับ ผมตั้งใจว่าเอาตัวจริงให้ทนายดู เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้พี่ดูนะ ผมไม่อยากให้เอกสารเสียหาย
เอามาให้พี่เดี๋ยวนี้
ผมให้พี่ไม่ได้จริงๆ
เอามาให้พี่
ผมจะเอาให้ทนายจัดการให้เรียบร้อยตามความตั้งใจของพี่นพ ผมแค่จะมาแจ้งให้พี่ทราบ ให้พี่ทำใจแค่นั้น
ไม่ ไม่มีทางเอามานี่
พี่ปังหยุด
เอามา
พี่ปังหยุด
เอามาให้พี่
พี่ปัง
เอามาบอกให้เอามา
พี่ปัง พี่จะเอาไปทำอะไร
พี่จะไปเผา มันไม่มีทางได้หุ้นของนกไม่มีทาง
ผมไม่ให้ มันไม่ใช่ของพี่แล้วมันก็ไม่ใช่ของใครทั้งนั้น
มันเป็นของพี่พี่ไม่ยอมเอามา
พี่ปังหยุดพี่ปังพี่ปัง พี่ปังหยุด
มา
พี่ปัง
เอามา เอามานะพี่ พี่เอามา เอามา บอกเลย
พี่ปังหยุดพี่ปัง
เอามา นี่
ผมขอโทษ แต่ผมต้องทำตามความต้องการพี่นพ
เกิดอะไรขึ้นคะ
ออกไป ฉันบอกให้ออกไป